สวยสวยตัวสวย สองโลสองโล ครับลอกลั่นแต่เช้าเลยครับ ลอกลั่นแต่เช้าเลย
ดีใจ
เอาอีกแล้วครับโอ้โหขา กำลังถ่ายตัวนี้อยู่ตอนนี้กินอีกแล้ว อยู่มั้ยน่ะ โอ้โห
คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นควรดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
ตอนนี้เรากำลังไปตามล่าไส้เดือนนะครับ <laughs> นี่ครับผม ข้างๆกับล่องมันนะครับ ตามล่าไส้เดือนนะครับ
มังเข้าดินทิ้งมั่ง
เผาดิน แต่ละอย่างปวดหัว
ลงมาเนี่ย
ปวดหัวพี่มากเลย
เร็ว ออดหมามึงเหรอ หมาแม่ผมไม่ใช่ผมหรอก ผมไม่เคยเลี้ยง
โอ้โหใส่ตีนพี่ชู
สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Fishing Thailand ครับผม วันนี้ครับผมพาพี่ๆนานาทุกท่านนะครับ มาตกปลากันที่ เขื่อนกระเสียวนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูสภาพหมายรอบๆนะครับว่าที่ที่เราอยู่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโซนทางด้านหน้าแพนะครับ นี่ครับผมเราเพิ่งจะมาถึงนะครับผม จะเป็นเป็นมุงหญ้าครับมุงเขาเรียกว่าอะไรอะ จากก็ไม่ใช่นะเขาเรียกฟางนะฮะ เป็นมุงฟางแบบนี้นะครับ พื้นที่ค่อนข้างที่จะสวยเลย แล้วก็จะมีเป็นห้องแบบนี้นะครับ นี่มีเป็นห้องนะครับมีห้องครัวอยู่ตรงนี้นะครับ ครัว โอเคครับผมเดี๋ยวเราไป เตรียมอุปกรณ์นะครับผม ตอนนี้ก็จะแปดโมงแล้วนะครับ
เหยื่อที่เราใช้กันในวันนี้นะครับก็จะเป็น เหยื่อตกปลา สี่คูณร้อยนะครับ แบบสูตรผสมสำเร็จนะครับผม วันนี้เราเอาสูตรที่หนึ่งนะครับมา ใช้กับเขื่อนกระเสียวนะครับ นี่ครับผมท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมอันนี้ผมแบ่งบรรจุ เป็นแบบถุงละหนึ่งกิโลกรัมนะครับสำหรับ พี่พิจารณาครับที่อยากจะทดลองนะครับผม
นี่ครับ กี่กินคันวิ่งเลย กินคันวิ่งเลยนะครับโอ้ฮะ
ยกคันนี้หน่อยคันนี้
คันไหน มานิ่งครับมานิ่งครับแป๊บนึงครับผมแป๊บนึงครับ มาเลย
เลยมาอีกแล้ว
นี่ครับ นี่ เหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยครับมาแล้ว เม็ดโฟมร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับผมกับข้าว มื้อ เช้าเที่ยงรวมกันนะครับ สุดยอดอลังการ โอ้โห กินข้าวนะครับผม
มา แซ่บ
นี่ครับ ปลาตะเพียน ตัวมันสั้นๆแปลกๆนะ ยอด นี่ครับผม ไซโลมาแล้วสวยงามนะครับอ๋อเหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยครับ
กินเหรอ พี่นนท์กินเหรอ อุ้ยใหญ่อยู่ ถ้าใหญ่อยู่ออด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 ใหญ่อยู่ อืดอืดพอดีเลย เออ
โอ้
ใหญ่อยู่
มาแล้วครับ <laughs> ย่อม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  ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นนะครับผม ก็ผลงานตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ก็ถือว่าพอได้นะปลานิลก็มีกินมาอยู่ สามสี่ ตัวนะครับนอกนั้นก็ ตะเพียนนะครับเล่นเราแบบสาหัสสากันเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไป ลอง ดูช่วงกลางคืนกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเราได้ข่าวว่า ปลาที่นี่นะครับกินตอนกลางคืนนะครับส่วนช่วงตอนเช้ากลางวันเนี่ย ปลาเล็กมันเยอะนะครับปลาใหญ่ๆมันก็เลยเหมือนประมาณว่ากินไม่ทัน แต่ช่วงกลางคืนเนี่ยปลาเล็กมันก็จะ น้อยนะครับมันก็จะมีโอกาสให้ปลาใหญ่เข้ามากินได้นะครับก็เดี๋ยว เราไปติดตาม Night Fishing นะครับคืนนี้นะครับว่าจะมีแต้มมีตัวให้พี่พนาได้รับชมกันไหมนะครับผม ไป
ปีกไก่นั่น
นี่นะครับโอ้โห มาแล้วครับตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ เราเปิดคลิปไม่ทัน เปิดกล้องวิดีโอไม่ทันนะครับปลาสวายครับไซส์ประมาณสักเกือบเกือบโลนะ นะครับปลาสวายกินเม็ดโฟมนะครับ นี่ครับ พอดีว่าติดสายโทรศัพท์อยู่นะครับเลยถ่ายไม่ทันนะครับผม โอเคงาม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  คืนนี้ถือว่าไปได้สวย
อยู่ไหมอยู่ดิ
อ้าวอยู่ครับ
ไม่รู้ปลาอะไรนะ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่หนักอยู่นี่
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ นี่ครับเพิ่งจะเปลี่ยนเหยื่อลงไป
ไซส์อยู่มีไซส์อยู่
เพิ่งจะเปลี่ยนเหยื่อลงไปนะครับ โอ้โห
มีไซส์อยู่
สามทุ่มพอดีนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ
โอ้ยดึง
พี่ๆหวานๆหน่อยถ้าใกล้ๆหวานๆหน่อย
แรงแรงแรงดี แรงดีแรงดีมากเลย
นี่ครับลุ้นไปด้วยกันครับผม
เป็นนินโอ้โห ใหญ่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 
สามทุ่มสามทุ่มเพิ่งเปลี่ยนเหยื่อลงไปได้สิบนาทีฮะกินเลย
ใหญ่อยู่ ผมขอตักก่อนขอตักก่อน
ให้ถึงก่อน
ค่อยมาค่อยมาค่อยมา กลัวจะเป็นสวายว่ะ
<laughs> ปลาอะไรก็ได้ครับผมขออนุญาตวางกล้องไปตักปลาก่อนนะครับ
มันจะเข้า ตรงกลางเลยนะ เห็นไหมเห็นไหมมันจะเข้าเห็นไหมพี่บอกแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนู่นละไปนู่นละ
ดีดึงออกมา
ดึงออกแล้ว
ดึงออกมา ดึงออกมา
ไปยังเยี่ยมเลยโอเคเลยโอ้ไซส์สวยอยู่
ดึงออกมา
แจ๋วเลย
อ่าครับผมมาแล้วนะครับ เป็นปลาสวายอีกแล้วครับไซส์ประมาณ
โลกว่า
ไซส์ไซส์โลครับ <laughs> ไซส์โล
ไม่ใหญ่
อ่าไม่ใหญ่ครับแต่ว่า
แต่ถ้ากินเนี่ยแบบนี้โอเคนะ
อ่าโอเคแล้วครับไซส์นี้กำลังอร่อยนะครับผมอ่าสุดยอด สามทุ่มพอดีครับเปลี่ยนเหยื่อปั๊บโดนเลยครับ
กินแล้วเหรอ
เสียงคือรถกระบะ
ไม่รู้ปลาเล็กป่ะ
เสียงรถกระบะ
วัดดู มีไซส์ไหม เฮ้ย เหมือนมีน้ำหนักว่ะ
ไม่เหมือนหรอก
หนักเลยนะ
ใช่ดิ
เออเดี๋ยว มาไหม เอามันกินค่อยจังอ่ะ
บ่บ่บ่
แม่นเสียงรถกระบะ
ออกอีกแล้วใหญ่
สั่น
ไปสอง
โอ้ยชอบ
ใหญ่เลย
กำลังเก็บดอกมันที่ได้นั่งเหี่ยวมือนี้เขาไปก็ไปพอซื้อ
อืม ใหญ่เลย ค่อยๆค่อยๆมาค่อยมาเดี๋ยวรีบ นินเห็น
แต่ก็มุ่งจริงไหมยาย
มันมาทางนู้นแล้ว
ฟ้า
ไปนู่นแล้ววะ ออกมาทางนี้ โอ้จับจับถือกล้องตามนนท์
โก้ไป
ถ่ายถ่ายถ่าย
ไปเป็นคนไทยยูทูบนั่นน่ะ
ยังสั้นนะ
ไปโลกไปแห่งสันมาสิ
ไหวอีกมั้งเนี่ย คันนี้หรือเปล่า
โอ้ยแรงดีว่ะ อะไรวะ
อะไร สองคันรวบเลยนนท์
นี่นี่มันขึ้นทางนี้มันไม่ค่อมมันไม่ค่อม
ขึ้นทางไหน
นี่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 ช่องนี้พี่
โอ้ยทำไมแรงไหนเอายกไหม ยกดิ
ปลาอะไรยังไม่เห็นเลยอะ
มาแล้วเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
หวาย
ไอ้หวายอีกแล้วเหรอ
หวายใหญ่หวายใหญ่หวายใหญ่
อุ้ยหวายใหญ่นี่หว่า
ใหญ่กว่าสวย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  สองโลสองโล
ไป
มันตกแค่แล้ว
หวาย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  เดี๋ยวพี่พี่อย่าพี่พี่อย่าไปมุดมันพี่อย่าไปไปมุดมันให้หัวลอยก่อนให้หัวลอยก่อน
โอ้ไม่ได้มุด มา
ให้หัวลอยก่อน
เรียบร้อย
ให้หัวลอยก่อน
โอ้โหใหญ่กว่าสองโลได้
เฮ้ย ไม่น่าเป็นอย่างนี้วะ
เฮ้ยบึก
ไม่ใช่ ปลาอะไรอะ
ทำไมตามันต่ำ
ปลาอะไรวะเดี๋ยว
เฮ้ยทำไม ตามันต่ำด้วยหัวมันเป็นอย่างนี้
เออ ตลกว่ะเฮ้ย
ปลาอะไรวะ
เดี๋ยววางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเคลียร์
เออแล้วค่อยเคลียร์
อือหือ
ทำไมตาเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ปลาอะไรครับท่านผู้ชม
เป็นสัตว์สวายอยู่
อืมกินต้มอ่ะ
ฮะ
เปียกิน
ปลาอะไรวะ
โอ้โห
มันกินค่อยด้วยนะ
ลืมเสยเลยมาลืมตุ้ม
ทำไมแต่หวายมันไม่ใช่เป็นอย่างนี้
นี่ ดูหน้ามัน
มึงลงมึงลงอ่ะ
นี่ครับไซส์ประมาณ สองโลอะสองโลนิดๆอะ ฮะมันปลาอะไรวะสวายใช่ไหมฮะ
ไม่ตามันต่ำ
ทำไม ทำไมหัวมันแปลก
เออ
หัวมันแปลกมาก อ๋อ โอเคครับสุดยอดอย่าตกปลาสี่คูณร้อยครับ ตอนนี้ก็จะสี่ทุ่มแล้วนะครับ ปลานิลไปไหนหมด <laughs> มีแต่ปลาสวายนะครับ เออ ปลานิลหายไปเลยนะครับมีแต่ปลาสวายที่มากินเบ็ดของเรานะครับ ตอนกลางคืนนี้ก็ คนตกปลากัน เต็มทุกแพนะครับวันนี้คือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เต็มทุกแพครับแม้แต่ชายฝั่งก็มีนะครับ บนแพก็เต็มนะครับ นี่ครับมาดูฝั่งนี้ นี่ครับ เต็มทุกแพนะครับ ก็คืนนี้ยังอีกยาวไกลนะครับผม ไปติดตามรับชมครับจะมีตัวมาเพิ่มไหมครับคืนนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีเช้าวันที่สองนะครับผมวันนี้ เราก็ จะอยู่กันถึงประมาณสัก ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับผมแล้วเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็มีเวลาอีกประมาณสัก ครึ่งวันนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะหกโมงเช้าแล้วนะครับ ผลงานเมื่อคืนนี้ก็ กินไปห้าทีนะครับ เราได้มาสามตัวนะครับ น่าจะเป็นสวายทั้งหมดนะครับผมเมื่อคืนนี้ไม่มี ปลาเก็ดไม่มีปลานิลอะไรเลยนะ เพราะดูจากการกินแล้วน่าจะเป็นปลาสวายทั้งหมดเลยครับ กินลอกออกทุกตัวเลยนะ ก็ยังดีครับได้มาสามตัวนะ ก็ช่วงเช้านี้ จะเป็นยังไง จนถึงเที่ยงๆนะครับก็เดี๋ยวไปติดตามลุ้น รับชมกันนะครับว่า จะมีตัวเพิ่มไหมนะครับ ครับลอกลั่นแต่เช้าเลยครับ ลอกลั่นแต่เช้าเลย
ดีใจ
กินไกลมากเลยนะครับตัวนี้ตีไปค่อนข้างไกลเลย แต่เช้าเลยครับแต่เช้าเลย
สวาย คันคันนนนนยกยกคันนี้
คันไหน
สาม ตรงนี้ไม่ต้อง
เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะครับ ตั้งกล้องก่อนนะครับ
นี่ ลง สวายอีกแล้ว โอ้ไข่
ไม่มีไข่หรอกพี่
กินซะอิ่มปีกเนี่ยฮะ
อิ่มอิ่ม
ตัวขึ้น
นี่นะครับ สวายครับไซโล
บ่ตาย
บ่ตาย
มาอีกแล้วโอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
เอาอีกแล้วครับโอ้โหขา กำลังถ่ายตัวนี้อยู่ตอนนี้กินอีกแล้ว อยู่มั้ยนะ
อยู่
โอ้โห ช่วงเช้าครับ ทีเด็ดเลย ตัวนี้ยังไม่ได้ปลดเลยนี่
ไปทางไหน
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเอาออกกันนะครับ โอ้โหพี่เอาตัวนี้ออกจากสวิงให้หน่อยครับ
โอ้โหคน มันไปหมดเลยนะ
พี่พี่เก็บของผมไว้นะ
เดี๋ยวมันมันลามมาหมดเลย
โอ้โห
ใหญ่มันไม่มี
ออกนะครับ
ปลาอะไรวะ
สวายแหละไม่มีอะไรหรอกอันนี้ คิดว่านะ
นนนนนนนไปหมดเลย
ไหน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สวาย โอ้แรงเลย โอ้โหมันไปไปเรื่อยเลย
หลุดแล้วใช่ไหม
นะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่คล่อมแล้วใช่ไหม
เออ ต้องคันนี้
ฮะ
เป็น
ไหนวะ
ปลาอะไรวะ คอม เนี่ยไปตัดปลา
คล่อมตรงไหน
ปลาคือ ผู้ใหญ่เลย
โอ้โหมาอีกแล้วนะครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นี่ครับอือหือ
เล็กด้วยเฮ้ย
ช้อนหน่อย
เอามามามา
มาดูครับตัวอะไรโอ้โหแต่เช้าฮอตมาก
มันยังมีงัด มันยังมีมุดเลย โอ้โห
ตีปุ๊บกินปั๊บเลยครับ เหมือนเดิมครับโอ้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 ช้อนหัวครับช้อนหัว
ทอด
นั่นแหละ
เออ เอาไปกดเอาเอง
นี่นะครับ มาสองตัวคู่เลยครับกินต่อเนื่อง โอ้โห สุดยอดตัวนี้ก็ประมาณโลกว่าครับตัวนี้ประมาณไซส์โลนะครับ อือหือสุดจัดครับผมเหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยครับ อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็จบกันไปนะครับสำหรับทริป เขื่อนกระเสียวนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูผลงานของ เรานะครับว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
มีว่ะ
อ่าโอเคครับผมเนี่ยผลงานของเรานะครับก็ปลาตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะแปลกกับพอกับคนนะฮะ <laughs> ครับผมก็เป็น วันนี้ เราไม่ได้นางฟ้านางฟ้าเราตัวใหญ่ก็กินไปแล้วนะ ก็เป็นปลาสวายนะครับที่ค่อนข้างที่จะมีหน้ามีตาหน่อย <laughs> ในทริปนี้นะครับ แล้วก็จะมี เป็น ปลานิลอีกนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็ปลาตะเพียนอีกเพียบครับผม
ถ่ายปลาตะเพียนนี่ว่ะ
ครับผล ผลงานก็จะประมาณนี้นะครับ สวยงามอยู่ครับผม
เลือดมาจากไหนวะ
โอเคครับผมก็จบลงไปนะครับผมทริปนี้นะครับถ้า ทุกท่านชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาที่ผมอัปโหลดลงไปนะครับผมจะเด้งแจ้งเตือนทุกๆครั้งนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับภาพสวยๆของเขื่อนกระเสียวนะครับ